ทศชาติชาดก เรื่อง พระเวสสันดร ผู้ยิ่งด้วยทานบารมี ตอนที่ 82 จากตอนที่แล้ว พระชาลีราชกุมาร ทรงคร่ำครวญอยู่ต่อหน้าพระเวสสันดร เท่าชูชก ก็เข้ามาโบยตีอย่างไร้ความปราณี แล้วฉุดลากพาทั้งสองพระองค์ไป ต่อหน้าต่อตาของพระเวสสันดรเป็นครั้งที่สอง แม้กระนั้น พระชาลีก็ยังหันกลับมากราบทูลพระบิดาว่า ขอเสด็จพ่อ โปรดรับสั่งแก่เสด็จแม่ว่า หม่อมฉันทั้งสองน่ะสบายดี และขอให้เสด็จพ่อ จงทรงมีความสุขสำราญเถิดพระเจ้าค่ะ พระเวสสันดร เมื่อได้เห็นภาพความทารุณโหดร้ายของชูชก ที่มีต่อพระโอรสพระธิดา และได้สดับคำคร่ำครวญนั้นแล้ว ความเศร้าโศกอย่างมีกำลังพลันบังเกิดขึ้น มีพระเนตรเอ่อนองไปด้วยพระอสุชน จึงเสด็จเข้าบรรณศาลา แล้วทรงปริเทวนาการอย่างน่าสงสารว่า วันนี้ลูกทั้งสองจะเป็นอย่างไรหนอ คงทั้งหิว ทั้งหวาดกลัว ต้องร้องไห้น่าสงสาร เท่าชูชก ตีลูกต่อหน้าต่อตาเรา มิได้เกรงใจเลย แกช่างไม่อดสูแก่ใจบ้างเลย แกเป็นอลัชชีแท้ ชูชก แกด่าตีลูกที่เรารัก ราวกับคนหาปลา ตีปลาที่ติดอยู่ในปากแห ทำไมแกถึงใจร้ายทำได้ลงคอ เมื่อไม่อาจกลั้นความโศกในพระโอรสพระธิดาไว้ได้ ความดำริที่เป็นอกุศลก็เกิดขึ้น ในหทัยว่า เจ้าพราหมณ์ใจร้าย เราจะตามไปฆ่าเจ้าซะ เราจะยิงเจ้าด้วยพระแสงศร จะแทงเจ้าด้วยพระแสงขรรค์ แล้วนำลูกทั้งสองกลับคืนมา แม้จะมีดำริอยู่เช่นนี้ แต่ด้วยวิสัยของพระบรมโพธิสัตว์ ที่สั่งสมอัธยาศัยแห่งการเป็นผู้ให้ และเสียสละมายาวนาน ทำให้อกุศลจิต เกิดขึ้นเพียงชั่ววูบ ในที่สุด ก็ทรงระงับความโศกตรมไว้ได้ จึงดำริว่าการที่ลูกเรา ต้องถูกเบียดเบียน ถูกทำร้ายให้ลำบากนั้น นั่นไม่ใช่ฐานะที่เราจะเข้าไปยุ่งเกี่ยว เพราะเรา ได้สละลูกให้เป็นทานไปแล้ว เมื่อบริจาคปิยบุตรทานไปเนี่ย แล้วย้อนกลับมาเดือดร้อนภายหลังนั้น มิใช่ธรรมของสัตบุรุษ เพราะทรงล่วงรู้โดยญาณว่า ก็เหล่าพระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย ที่ไม่ทรงบริจาคมหาบริจาค5ประการ คือบริจาคทรัพย์ บริจาคอวัยวะ บริจาคชีวิต บริจาคบุตร และบริจาคภรรยาแล้ว ได้เป็นพระพุทธเจ้านั้น หามีไม่ ก็ตัวเราน่ะคือหน่อเนื้อพุทธางกูล เข้าอยู่ในจำพวกพระบรมโพธิสัตว์เหล่านั้น เมื่อไม่บริจาคบุตรและชายา ก็ไม่อาจจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ เมื่อมีดำริดังนี้แล้ว ทรงยังสัญญาให้เกิดขึ้นในพระทัยว่า แน่เวสสันดร นี่อะไรกัน ท่านไม่รู้หรอกหรือว่าโอรสและธิดาน่ะ ที่บริจาคให้เพื่อเป็นทาส แก่ชนเหล่าอื่นนั้นน่ะ ย่อมนำความทุกข์มาให้ ท่านจะตามไปฆ่าชูชกด้วยเหตุอะไรล่ะ ขึ้นชื่อว่าบริจาคทานแล้วเนี่ย ตามเดือดร้อนภายหลัง หาสมควรแก่ท่านไม่ เมื่อทรงกล่าวเตือนพระองค์เองอย่างนี้แล้ว จึงทรงอธิษฐานสมาทานศีลมั่น โดยมนสิการ คือตั้งใจมั่นว่า แม้ชูชก จะฆ่าลูกทั้งสองของเรา ที่เราบริจาคแล้ว เราก็จะไม่กังวลอะไรอีก ทรงอธิษฐานมั่นดังนี้แล้ว จึงเสด็จออกจากบรรณศาลา ประทับนั่ง บำเพ็ญภาวนา ทำใจให้สงบนิ่ง ฝ่ายพระชาลีราชกุมารนั้น เมื่อพระบิดายังทรงประทับนิ่งอยู่ จึงตรัสพ้อไปว่า นรชนบางพวกในโลกนี้ ได้กล่าวไว้เป็นความจริงทีเดียวว่า ผู้ใดไม่มีมารดา ผู้นั้นเหมือนไม่มีทั้งบิดามารดา แน่น้องกันหา มาเถิด เราจะตายด้วยกัน อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ พระบิดาได้ประทานเราทั้งสองแก่พราหมณ์ใจร้ายไปแล้ว ตาพราหมณ์นั้นน่ะช่างร้ายกาจเหลือเกิน แกตีเราทั้งสองเหมือนตีฝูงโค ไม่ปราณีบ้างเลย ฝ่ายพราหมณ์ชูชก ทั้งโบยตีทั้งลากสองกุมารไป ก็สะดุดเข้ากับตอ จึงพลาดล้มในที่นั้นอีก เถาวัลย์ที่ผูกก็เคลื่อนหลุดจากพระหัตถ์พระราชกุมารกุมารี ทั้งสองมีพระกายสั่นราวกับไก่ถูกตี ต่างก็รีบวิ่งหนีจากพราหมณ์ชั่ว มาหาพระเวสสันดรโดยเร็ว ฝ่ายชูชกก็รีบลุกขึ้น ถือเถาวัลย์และไม้วิ่งตามมาด้วยความโกรธ เมื่อมาถึงตัวสองกุมาร ก็ขู่ตะคอกว่า เจ้าทั้งสองน่ะฉลาดหนีดีเหลือเกิน ถ้ากล้าหนีอีกเนี่ยเจอดีแน่ เมื่อผูกพระหัตถ์ทั้งสองแล้ว ก็เฆี่ยนตีอย่างไม่ปราณี แล้วลากตัวนำกุมารกุมารีไปต่อหน้าพระเวสสันดรอีกครั้ง สองกุมาร ทรงกอดคอกันร่ำไห้อย่างน่าเวทนา ฝ่ายพระกัณหาราชธิดาองค์น้อย ทรงเหลียวหลังกลับมาทอดพระเนตรพระชนกนาถเวสสันดร ด้วยน้ำตาเอ่อนอง ยิ่งร่ำไห้คร่ำครวญหนักยิ่งขึ้น ทูลบอกพระบิดาว่า ข้าแต่เสด็จพ่อ พราหมณ์นี้น่ะตีหม่อมฉันด้วยไม้ เหมือนนายใจร้ายที่ตีทาสีในเรือน ข้าแต่เสด็จพ่อ ธรรมดาว่าพราหมณ์ทั้งหลายน่ะ ย่อมเป็นผู้ประกอบด้วยธรรม แต่ตาพราหมณ์นี้น่ะไม่ใช่อย่างนั้นเลย คงเป็นยักษ์แปลงมาน่ะ เพื่อจะนำหม่อมชั้นสองพี่น้องไปเคี้ยวกิน หม่อมชั้นสองพี่น้องน่ะ กำลังถูกปีศาจนำไปอยู่ พระบิดาทอดพระเนตรเห็นหรือไม่หนอล่ะ ข้าแต่เสด็จพ่อ ก็ตาพราหมณ์นี้น่ะ นำหม่อมชั้นสองพี่น้อง ไปยังไม่ทันถึงประตูป่าเลย แกก็มีตาสีแดงเหมือนเลือด ราวกับจะเคี้ยวกินหม่อมฉัน หม่อมฉันทั้งสองน่ะคงต้องตายแน่แท้แล้ว ขอพระบิดาจงมีความสุขทุกเมื่อเถิด เสียงพิลาปรำพัน ของพระกัณหากุมารีน้อย คล้ายดังคมมีดที่กรีดลึกลงไปในกลางดวงหทัยของพระเวสสันดร ยิ่งทอดพระเนตรเห็นพระราชธิดา ผู้เป็นที่รักยิ่งทรงคร่ำครวญ มีกายสั่นกลัว ทั้งกำลังถูกลากตัวไปเช่นนั้น ความเศร้าโศกเป็นกำลัง ก็ท่วมทับหทัยของพระเวสสันดรอีกครั้ง ทรงบังเกิดความโกรธต่อพราหมณ์ จนสุดระงับได้ พระหทัยเกิดความเล่าร้อน ราวถูกไฟมลายกันแผดเผา กระทั่งพระนาสิกหรือจมูก ไม่พอจะระบายพระอัสสาสะปัสสาสะ หรือลมหายใจเข้าออกได้ ต้องปล่อยให้ลมอัสสาสะปัสสาสะ ที่ร้อนรน ระบายออกทางพระโอษฐ์หรือทางปาก ทรงสะกดพระทัย ระงับความโศกาดูลไว้ ท่ามกลางสถานการณ์ที่หนักหน่วง เกินกว่าพระหทัยดวงหนึ่งจะรับไหว ทรงเวทนา จนน้ำพระเนตรร่วงเผาะ กระทั่งน้ำพระเนตรเป็นเหมือนหยาดพระโลหิต ไหลออกจากพระเนตรทั้งสองไม่ขาดสาย บังเกิดเป็นความทุกข์ ตรอมตรมสุดที่จะประมาณได้ ดวงพระเนตรทั้งคู่ รีลงยังขมขื่นปวดร้าว ความทุกข์ทรมานที่ไม่เคยบังเกิดขึ้นกับพระบรมโพธิสัตว์เวสสันดร ก็ได้พลันบังเกิด สุดจะนับจะประมาณได้ ส่วนว่าพระองค์ จะทรงแก้ไขสถานการณ์นี้ด้วยวิธีใด โปรดติดตามตอนต่อไป